สวัสดีครับ ผมชื่อถ้วยฟูครับ <laughs> ผมเป็นแมวตัวผู้ลูกครึ่งเปอร์เซียครับ แมวทำไมเยอะจัง <laughs> ผมคันครับ คันกระจิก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 โอ้ตกใจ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  อายุ1 ขวบครึ่งครับ ฟู ฟู มันไปแล้ว ตกใจเหรอ มันไปแล้ว มันไปแล้ว ตกใจไง เออ ผมไม่ใช่เปอร์เซียแท้นะครับ แต่ผมก็มีขนยาว ผมกินอะไรก็ได้ กินข้าวได้ กินข้าวกับปลาทูก็ได้ กินอาหารเม็ดก็ได้ กินขนมก็ได้ ชอบสุดเป็นปลาหมึกกรอบสามรสครับ <laughs> เอาฟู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 อะไร เกาเหรอเกามาเกา มาเกาก่อน นี่นี่ตุ้ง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 เกาเกาเกาโอ้โหคัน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 ตรงไหนอะคันตรงไหน ให้คันตรงไหน ให้คันตรงไหน คันตรงไหน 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 กัดเบาะขาดหมดแล้วนะ คันตรงไหน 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 อาบน้ำไป อาบน้ำไป อาบน้ำกันไหม วันนี้เหม็นหรือเปล่า ฮะ ไม่เหม็นหรอกแม่ ยังไม่ได้ออกไปไหนเลย ฝนมันตก คัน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  โอ้ย ทำคลอดเองนะคะตอนนี้ จะนอนชอบนอนบนหมอนนะคะ คืออย่างวะ <laughs> คันแท้คัน เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่ <laughs> โอ้ หล่อ หล่อวะ โอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย แมววิ่งเยอะจัง จะเป็นบ้านแมวนะคะ บ้านแมว เอาลงไปไหน ลงไปไหน หาเพื่อนเหรอ ออกมา ออกมา ออกมาเลยนะ ออกมาเลยนะ ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ ฟูไปกินน้ำก่อน